สวัสดีค่ะ วันหยุดอย่างนี้นะคะ มีเมนูมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เป็นขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้บ้านเรานะคะ สูตรของคุณยายปิ้นค่ะ เนื้อปลาสากที่ใส่นะคะ เอามาย่างนะคะ แล้วแกะเอาเนื้อสีขาวเท่านั้นนะคะ เครื่องแกงกะทินะคะนำมาปั่นรวมกับเนื้อปลาและก็มะขามเปียกนะคะ แล้วใส่ลงไปในน้ำกะทิร้อนๆนะคะ เติมเครื่องปรุงค่ะ ใส่ส้มแขกแล้วก็ใส่ขนมตุ๊บตับด้วยนะคะ เพื่อความกลมกล่อมค่ะ เมื่อน้ำกะทิเดือดนะคะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ราดน้ำแกงเยอะๆให้ชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ ตามด้วยผักเหนาะนะคะ แล้วก็ปลาทอดนะคะ ปลาตัวเล็กทอดค่ะ กินเข้ากันเลยนะคะ ขาดอย่างเดียวค่ะ คือไข่ต้มนะคะ ผักเหนาะก็เยอะแยะค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะให้เพื่อนๆได้มาทานความอร่อยกันแล้วนะคะ จัดเต็มเลยค่ะ คราวนี้นะคะ กินให้เต็มคราบเลยนะคะ ดูนะคะ ผักเหนาะก็เยอะแยะค่ะ การทานอาหารกับครอบครัวนะคะ เป็นมื้ออาหารที่อร่อยมากนะคะ โต๊ะอาหารไม่จำเป็นเลยค่ะ ทานตรงไหนก็ได้นะคะ ตรงไหนก็ได้ที่เราเอ่อสามารถทานกันได้หลายคนนะคะ จะนั่งกันแบบไหน จะกินกันยังไงนะคะ ไม่มีใครสนใจใครค่ะ สนใจแค่ว่าเราสามารถที่จะมาอร่อยอร่อยกับอาหารที่เราทำเองนะคะ ผักต่างๆนะคะ รอบๆบ้านนะคะ ปลูกไว้ก็เพื่อประโยชน์ที่เราจะได้ทานกันเองนะคะ สตอก็เริ่มที่จะกินได้แล้วนะคะ สตอที่บ้านจะอร่อยมากเลยนะคะ ลูกค้าหลายคนถามหากันค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือมีแค่กินนะคะ ยังไม่ได้มีขายค่ะ การทำอาหารกินเองนะคะ เราก็ทานได้อย่างสบายใจนะคะ ความอร่อยอร่อยก็เป็นไปตามรสชาติที่เราต้องการเลยนะคะ ทุกอย่างทำด้วยใจนะคะทำด้วยใจหาของธรรมชาติบ้านๆเรานะคะ มาทำมาปรุงแต่งกันเองนะคะ ฝีมือคุณยายปิ้นค่ะ ยังอร่อยอยู่นะคะ ลูกค้าที่เอ่อเคยทานเนี่ยคงจะไม่ต้องอธิบายมากความนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานกันหลายคนนะคะ อาจจะเห็นอยู่ในกล้องแค่คนเดียวนะคะ ทานกันหลายคนค่ะ มีความสุขกันมากเลยนะคะ ขนมจีนซื้อมาเยอะแยะค่ะ เพื่อนๆแวะเข้ามาก็อาจจะได้ทานด้วยนะคะ แวะเข้ามาได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยยกนิ้วเลยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ไม่สามารถที่จะบอกเล่าความอร่อยให้เพื่อนๆได้ฟังทั้งหมดได้นะคะ อยากให้เพื่อนๆดูกันเอาเองนะคะ การทานอาหารแบบนี้นะคะ มีความบันเทิงมากเลยนะคะ ท่านั่งท่ากินนะคะ แต่ละคำนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ บ่งบอกเลยนะคะว่าฟินสุดๆค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ตามวิถีของคนบ้านๆนะคะ บ้านของเรานะคะ ถ้าใครอยากจะกินอะไรนะคะ โดยมากแล้วเราจะซื้อของมาทำนะคะ จะไม่ไปทานกันข้างนอกนะคะ เพราะว่าคุณตาคุณยายเนี่ยเขาไม่ชอบที่จะออกไปข้างนอกกันนะคะ ชอบอยู่กับบ้านและชอบทานฝีมือตัวเองนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะว่าการที่เอ่อได้เราได้อยู่กับครอบครัวนะคะ เราควรที่จะอยู่ร่วมกันหากิจกรรมทำร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุยกันหรือว่าทำอาหารแล้วทานร่วมกันแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้คนเฒ่าคนแก่เนี่ยค่ะ รู้สึกมีความอบอุ่นนะคะ ที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ กับลูกหลานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อาหารที่ทานเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่สะอาดนะคะ อร่อยนะคะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ ทานอาหารได้อย่างเจริญอาหารนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ กินกันอย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ กินไปพลางนะคะ พูดคุยกันไปพลางนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ รวมญาติกันเลยค่ะ ทำทานกันนะคะ นำบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เห็นได้นะคะว่าครอบครัวนะคะ ถ้าเราอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ อยู่กันอย่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ มีอะไรก็แบ่งกันนะคะ ชีวิตครอบครัวก็จะทำให้อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอเติมน้ำยาอีกนิดนึงค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าอิ่มแล้วแต่ยังอิ่มไม่สุดนะคะ ขอเติมอีกนิดนึงค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ เพื่อนๆ สดใหม่นะคะ พอเราทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยแล้วเรามาทานกันเนี่ยก็จะได้มีความรู้สึกเลยนะคะ ว่ามันอร่อยนะคะ อิ่มมากค่ะ ตอนนี้ บอกว่าอิ่มนะคะ แต่ดูแต่ละคำที่ทานนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าเป็นยังไงคะ ว่าควรจะอิ่มหรือว่าควรจะไปต่อดีคะแต่ก็ทานได้เรื่อยๆนะคะ การนั่งทานกันได้หลายๆคนเนี่ยค่ะ คือจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าอร่อย แล้วก็เจริญอาหารมากนะคะ ทานแบบบ้านๆเนี่ยค่ะ คนบ้านๆก็ต้องทานแบบบ้านๆนะคะ อาหารอร่อย บรรยากาศดีนะคะ ทานด้วยกันหลายๆคนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคอยดูตอนเก็บจานค่ะ รับรองเลยนะคะ กองพะเนินแน่เลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ นานๆนะคะ จะได้รวมญาติพี่น้องกันนะคะ นานๆในที่นี้หมายถึงว่าอาทิตย์ละครั้งเนี่ยไม่ไม่เคยขาดเลยนะคะ พวกเราจะต้องมารวมทีมกันค่ะ เพื่อให้ผู้สูงอายุอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขามีความรู้สึกอุ่นใจนะคะ ที่ได้มีลูกหลานอยู่ใกล้นะคะ ยิ่งทานยิ่งอร่อยนะคะ เพราะว่าการกินกับผักเนาะผักธรรมชาตินะคะ รอบๆบ้านเนี่ยค่ะ จะทำให้อร่อยอร่อยมากเลยนะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าทำเองกินเองค่ะ อร่อยนะคะ ได้อาหารได้ประโยชน์ดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ